รู้ยังว่าที่โลตัสท่าทองก็มีร้านช็อกโกแลตดูไบมาขายแล้วนะ ใครที่กำลังลอยคอรอคอยอยากจะลองกินนะตอนนี้ชีเขามาเสิร์ฟอยู่ที่โลตัสท่าทองแล้วจ้า
คะ ยอย
แถมยังมาพร้อมกับเมนูใหม่ด้วยพิกัดก็คืออยู่ตรงโซนศูนย์อาหารเส้นเดินไปตรงโซนของเล่นได้ภาพนี้เลยนะ
แท่ พิไว้ ตาม
อันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบแก้วใหญ่อยู่ที่ราคา
อะ จะอยู่
189 บาทสตรอเบอรี่ตอนนี้ที่ทางร้านเขาใช้จะเป็นสตรอเบอรี่เกาหลีลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยพูดถึงร้านเนี้ยเขาจะให้ท็อปปิ้งต่างๆ
และ ถ้า
แบบไม่กักไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตพิสตาชิโอหรือเส้นคูนาฟ่าก็คือให้มาแบบแน่นๆทุกชั้นเลยก็คือรีวิวแบบไม่ได้อวยนะ
มัก ซอส อันนี้
เอ๊ะ หรืออวยแต่ยังไงก็เถอะร้านเขาทำดีจริงขาหนึ่งอ่ะป๊อปไปกินเกือบทุกวันช็อกโกแลตที่เคลือบสตรอเบอรี่ทั้งลูกแบบนี้เวลากัดไปแล้วมันฉ่ำอร่อยอะนี่เลยจ้าจะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านก็คือจะเป็นผลไม้รวมช็อกโกแลตดูไบราคาไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือผลไม้อะแก้วเล็กจะอยู่ที่
อี สา ชนะ และ โดย
99 แก้วใหญ่จะ
แก้ว
189 จ้าแบบผลไม้รวมก็อร่อยดีทุกคนมันจะได้รสชาติที่หลากหลายหรือถ้าใครแบบอยากลองกินแบบจุ๊บไม่ได้เน้นไป
บ้า ขึ้น จี๊บ
way ผลไม้ขนาดนั้นก็มานี่เลยจ้าทุกคนจะเป็นขนมปังกรอบเนยมาข้างบนแล้วก็เอามาชุบกับช็อกโกแลตแล้วก็ราดซอสพิสตาชิโอและเส้นคูนาฟ่าไปแบบฉ่ำๆโบ๊ะๆราคาก็ดีทุกคนกล่องเนี้ย
ทา และ และ
39 บาทเองเพลินๆทุกคนกินไปกินมาหมดกล่องเด้อระวังจ้ามาลองเลยทุกคนใครอยู่โซนแถวๆเนี้ยร้าน
กิน มา กับ
Thank you ช็อกโกแลตดูไบ